ในหมู่บ้าน กลางหุบเขาห่างไกล มีตำนานเล่าขาน ถึงเขี้ยวหมูตัน วัตถุโบราณ รูปร่างคล้ายเขี้ยวหมู ที่ว่ากันว่า เป็นของศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ เชื่อกันว่าผู้ครอบครองมัน จะได้พลังเหนือธรรมชาติ แต่ต้องแลกกับบางสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน บ่ายวันหนึ่งในห้องทำงานเล็กๆ ของคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ไทม์กำลังนั่งพิจารณารูปถ่ายเก่าๆ จากโครงการสำรวจถ้ำทางภาคเหนือ อยู่เพียงลำพัง แสงแดดอ่อนของฤดูหนาว ส่องผ่านม่านโปร่งๆ ทำให้ห้องทั้งห้อง เหมือนจมอยู่ในความฝัน เขาคิดว่าคงเป็นอีกวันธรรมดาจนกระทั่งซองจดหมายสีน้ำตาลซีดใบหนึ่ง ถูกสอดเข้ามาผ่านช่องประตู บนซองไม่มีที่อยู่ผู้ส่ง มีเพียงชื่อของเขา เขียนด้วยลายมือหวัดหวัดและหมึกสีดำที่เลือนลาง ราวกับเก่าเก็บมานาน ไทม์เปิดซองด้วยความสงสัย ด้านในมีเพียงรูปถ่ายขาวดำ ขนาดเท่าโปสการ์ด ภาพของเขี้ยวหมูตัน วางอยู่บนแท่นหินทรงกลมกลางป่าทึบที่น่าสะดุดตาคือ เงาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่หลังแท่นหิน แม้ภาพจะเก่าและเบลอ แต่แววตาในเงานั้น เหมือนจ้องมองมาที่เขาโดยตรง ใต้ภาพมีข้อความเพียงหนึ่งบรรทัด เขียนด้วยหมึกแดงซีด มันยังอยู่ และมันรออยู่ไทม์นิ่งไปชั่วครู่ สมองประมวลผลทั้งความสงสัย ความหลอน และความคุ้นเคย อย่างบอกไม่ถูกเขารู้ว่าเคยได้ยินเรื่องเขี้ยวหมูตันมาก่อน ตำนานท้องถิ่น ที่ถูกพูดถึงอย่างคลุมเครือในเอกสาร สมัยที่เขาเรียนปริญญาโท ว่ากันว่าเป็นของวัตถุโบราณ จากหมู่บ้านห่างไกลชื่อภูซางเหนือ ที่หายไปจากแผนที่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังเกิดเหตุการณ์ลึกลับที่ไม่มีใครกล้าเล่ารายละเอียด คืนนั้นไทม์กลับบ้านอย่างใจลอย เขาเปิดโน้ตบุ๊กค้นหาข้อมูล เกี่ยวกับภูซางเหนือ พบเพียงข่าวเก่าๆที่เลือนลาง และบล็อกหนึ่งที่ถูกลบไปแล้ว แต่คงอยู่ในแคชของเว็บไซต์ เป็นบทความจากนักเดินทางคนหนึ่ง ที่อ้างว่าเคยเห็นเขี้ยวหมูตันของจริง และรู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามเขากลับมา คืนนั้น ไทม์ฝันร้าย เขาฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่าทึบ แท่นหินจากในภาพอยู่ตรงหน้า เสียงกระซิบลอยมาตามลม เสียงแหลมเล็ก ของเด็กผู้หญิงพูดซ้ำๆว่า มันยังอยู่ มันรออยู่ แต่มันหิวแล้ว เขาสะดุ้งตื่นตอนตีสาม เหงื่อชุ่มตัว แม้ห้องจะเปิดแอร์ไว้เย็นเยือก เขาลุกขึ้นเปิดลิ้นชัก แล้วหยิบภาพถ่ายออกมาดูอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เงาเด็กผู้หญิงในภาพ เหมือนจะขยับไปยืนใกล้แท่นหินกว่าเดิม สามวันหลังจากได้รับภาพถ่าย ไทม์ตัดสินใจเดินทางสู่จังหวัดน่าน จุดหมายปลายทางคือภูซางเหนือ หมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ทางราชการ แต่มีพิกัดโดยประมาณที่เคยบันทึกไว้ ในเอกสารโบราณยุคก่อนสงครามโลก ข้อมูลที่ได้ จากนักล่าสถานที่ลึกลับในอินเทอร์เน็ต ชี้ว่า มีเส้นทางเดินเท้าตัดป่าจากหมู่บ้านห้วยมงคล ซึ่งจะพาไปสู่เขตภูเขาด้านหลัง ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเขาต้องห้าม ไทม์ไม่ได้ไปคนเดียว เขาพาทีมเล็กๆไปด้วย รวมทั้งหมดสี่คน ไทม์หัวหน้าทีมนักโบราณคดี ผู้หมกมุ่นกับความจริงในอดีต น้ำหวานเพื่อนสาวจากสายงานถ่ายสารคดี ผู้มีไหวพริบและสัญชาตญาณเฉียบ เจ เพื่อนร่วมคณะสายปีนเขา และเอาตัวรอดกลางป่า ผู้ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ อากงยง ชาวบ้านสูงวัยจากห้วยมงคล ผู้เป็นคนเดียว ที่เคยเห็นภูซางเหนือและรอดกลับมา ในรุ่งเช้าที่ฟ้าหม่นหมอกปกคลุม อากงพาทีมเดินลัดเข้าป่า ผ่านทางเก่าแก่ ที่ถูกต้นไม้โอบกลืน จนเกือบลบเลือน เส้นทางนี้ชาวบ้านเรียกว่าทางผีผ่าน ไม่มีใครกล้าใช้มานานกว่า สามสิบ ปี เพราะเชื่อว่า วิญญาณที่หายไปจากหมู่บ้านภูซางเหนือ ยังคงวงเวียนอยู่ ระหว่างเดิน อากงพร่ำสวดมนต์เบาๆตลอดทาง พร้อมผูกสายสิญจน์ให้กับทุกคน โดยไม่อธิบายเหตุผล อย่าหันกลับ ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไร อากงย้ำประโยคนี้ซ้ำๆ จนเจเริ่มรำคาญ กลางทาง ทุกคนเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ อากาศเย็นลงแบบไม่สมเหตุสมผล ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่แมลง ทุกย่างก้าวบนใบไม้แห้ง คล้ายจะดังผิดปกติ จนเหมือนเสียงฝีเท้าไม่ได้มาจากแค่สี่คน คืนนั้น พวกเขาพักแรมกลางป่า ไทม์นอนฝันอีกครั้ง ในฝันเขาเห็นตัวเองอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มชาวบ้าน ใส่ผ้าขาวม้าขึ้นแท่นพิธี มีเสียงเด็กหญิงหัวเราะลอยอยู่ไกลๆ ก่อนจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง เขาสะดุ้งตื่น พบว่าน้ำหวานยืนอยู่ข้างนอกเต็นท์ มองเข้าไปในป่าทึบ เมื่อกี้ ฉันเห็นเงาเด็กผู้หญิงเดินผ่านหลังต้นไม้ แล้วเธอก็หันมามองเรา เธอพูดเสียงเบา เจหัวเราะในลำคอ บอกว่าอาจแค่ภาพหลอน แต่ในใจเขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจ เพราะเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบา ตอนเข้าห้องน้ำ เสียงที่พูดว่า เจ้ากลับมาจริงๆ รุ่งเช้า อากงชี้ไปยังทางแคบ ที่ขนาบด้วยต้นไม้สูงใหญ่สองต้น ที่มีเปลือกไม้แหว่งเหมือนถูกเล็บขูด จากตรงนี้ไป ไม่มีทางหวนกลับแล้วนะ ทุกคนมองหน้ากันเงียบๆ ก่อนไทม์จะเป็นคนก้าวข้ามไปเป็นคนแรก และทันทีที่ก้าวข้ามผ่านต้นไม้คู่นั้น เสียงป่าก็เปลี่ยนไป คล้ายกับว่า พวกเขาเพิ่งเข้าสู่ อีกโลกหนึ่ง หลังจากเดินลัดเลาะผ่านป่าทึบเกือบสองวัน ภายใต้ความกดดัน จากเสียงกระซิบแปลกๆในยามค่ำคืน และความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง เฝ้ามองจากมุมมืด ในที่สุดพวกเขาก็มาถึง ภูซางเหนือ หมู่บ้านที่หายไปจากแผนที่ มันไม่ได้ถูกธรรมชาติกลืนหายไป อย่างที่ใครเข้าใจ หมู่บ้านยังคงอยู่ ทว่ามันเงียบ เงียบผิดปกติจนน่าขนลุก บ้านไม้เก่าเก่าเรียงราย อยู่ริมลำธารที่แห้งขอด สนามเด็กเล่นที่มีสนิมเต็มไปหมด แต่ยังมีเชือกชิงช้าแกว่งเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด เสาไฟไม้ไผ่เก่าแก่ ยังตั้งอยู่ บางต้นหักครึ่งราวกับมีแรงมหาศาล กระชากมันลงมา ทามเดินช้าๆไปตามทางดิน ที่มีรอยเท้า ของคนขนาดเล็กจำนวนมากประทับอยู่ แม้ฝนจะตกมาหลายครั้ง นับตั้งแต่หมู่บ้านนี้ถูกทิ้งร้าง ทำไมรอยเท้าถึงยังอยู่ น้ำหวานถามเบาๆ ดวงตาของเธอ กวาดมองไปรอบๆอย่างระแวง กลิ่นอับของไม้ผุและเนื้อเน่า ลอยคลุ้งในอากาศ ไม่แรงพอให้คลื่นไส้ แต่พอให้แน่ใจว่าที่นี่ ยังมีบางอย่างอยู่ เสียงกุกกักของบางสิ่งเคลื่อนไหว ที่ใต้ถุนบ้านไม้ทำให้เจหยุดชะงัก แต่พอเขาก้มมอง กลับไม่มีอะไรนอกจากความมืดสนิท ราวกับแสงอาทิตย์ ไม่สามารถส่องทะลุเข้าไปได้ พวกเขาเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ประตูไม้เปราะ ส่งเสียงดังเอียดเมื่อถูกเปิดออก ภายในยังมีเครื่องใช้วางอยู่ครบถ้วน จานข้าวยังค้างอยู่บนโต๊ะ เส้นขนมจีนแห้งกรังติดอยู่กับชาม เหมือนเจ้าของบ้านเพิ่งจะลุกไปเมื่อวาน แต่บนผนัง กลับมีรอยเล็บข่วนเป็นแนวยาว และคำเขียนด้วยถ่านไม้ว่า มันไม่ยอมให้เราไป ไทม์หยิบสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่งขึ้นมา หน้าสุดท้ายเขียนไว้ด้วยลายมือหวาดหวั่น เราผิดเอง เราไม่ควรเรียกมัน เด็กๆกำลังหายไปทีละคน ในวัดร้างกลางหมู่บ้าน บันไดขึ้นศาลาถูกเถาวัลย์รัดแน่น เหล่าเศียรพระพุทธรูปในอุโบสถหักพัง กระจัดกระจายเหมือนถูกทุบด้วยแรงอาฆาต กลางวิหารมีแท่นหินดำ ซึ่งฝังอยู่ในพื้นดิน มีรอยร้าวรูปวงกลมรอบๆ ดูคล้ายกับอะไรบางอย่าง เคยฝังตัวอยู่ตรงนั้นมานาน และตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว ตรงนี้เอง ที่เขี้ยวหมูตันเคยถูกวางไว้ ไทม์พึมพำ อากงยืนอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าใกล้ เขาเอ่ยเสียงเบาเหมือนกลัวว่า บางอย่างจะได้ยิน เขี้ยวหมูตัน ไม่ใช่แค่ของต้องห้าม แต่มันมีวิญญาณอยู่ในนั้น วิญญาณที่ไม่เคยได้หลุดพ้น คืนนั้น พวกเขากางเต็นท์นอนหน้าวัด ไม่มีใครพูดอะไรมาก ต่างคนต่างรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดข้างต้นไม้ ทุกครั้งที่ไฟฉายส่องผ่านมุมอับ จะเห็นเพียงเงาคนยืนหันหลังอยู่ไกลๆ และหายไปเมื่อกระพริบตา ไทม์สะดุ้งตื่นมาตอนตีสาม จากเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กผู้หญิง ดังมาจากในศาลา เขาเดินไปดู พบแค่เงาดำคล้ายร่างของใครบางคน ยืนอยู่หน้าแท่นหินนิ่งๆ แต่เมื่อเขายกกล้องถ่ายรูปขึ้น ส่องผ่านเลนส์เพื่อมอง เงานั้นก็หายไป เช้าวันใหม่ในภูซางเหนือมาถึงอย่างเยือกเย็น ท้องฟ้าไม่ปรากฏดวงอาทิตย์ มีเพียงแสงสีเทาสลัว คล้ายอยู่ใต้ผืนผ้าใบสีหม่น กลางหมู่บ้านเงียบสนิทจนน่าประหลาด แม้แต่เสียงลม หรือการเคลื่อนไหวของใบไม้ก็ไม่มี ราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจ ไทม์ตื่นขึ้นมาพบว่า ประตูเต็นท์ของเจเปิดอ้าออก เสื้อกันหนาวของเขา ยังพาดอยู่บนเก้าอี้พับ แต่ตัวเขาหายไป น้ำหวานเดินวน รอบหมู่บ้านพร้อมไทม์เพื่อค้นหา ร้องเรียกชื่อเจ จนเสียงสะท้อนกลับมา เหมือนมีใครอีกคนพูดชื่อเดียวกัน ในจังหวะเดียวกัน แต่ไม่ใช่เสียงของพวกเขาเอง อากงนั่งนิ่งอยู่หน้าวัด ท่าทางเคร่งเครียดกว่าเดิม เขาสวดมนต์ต่อบทเดิมซ้ำๆ ดวงตาแดงก่ำไม่ใช่เพราะร้องไห้ แต่เหมือนคนที่เห็นอะไรบางอย่างตลอดทั้งคืน เด็กมันถูกเลือกแล้ว อากงพูด ไม่มีใครหนีได้เมื่อเขี้ยวมันหิว ไทม์และน้ำหวาน มุ่งไปยังศาลากลางวัดอีกครั้ง คราบดำคล้ายเขม่า เริ่มปรากฏเป็นวงกลมใต้แท่นหิน ราวกับมีไฟลุกไหม้เบาๆจากภายในดิน เสียงคล้ายก้อนหินกระทบกันเบาๆ ดังแว่วมาจากใต้พื้น ทั้งสองคนพยายามขุดดินออก แต่เจอเพียงรอยร้าวลึกที่ลมเย็นลอดขึ้นมา ทันใดนั้น เสียงร้องแหลมสูงของใครบางคน ก็ดังลั่นทั่วหมู่บ้าน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และไม่เหมือนเสียงมนุษย์นัก มันลากยาวและสั่น เหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีอยู่ พวกเขาวิ่งกลับไป ที่บริเวณริมลำธารที่แห้งขอด ที่ซึ่งเจเคยหยุดดูรอยเท้าเล็กๆ และนั่นเอง พวกเขาพบบางอย่างเหลืออยู่ เสื้อของเจถูกพับวางอย่างเรียบร้อย อยู่กลางหินก้อนหนึ่ง บนผ้ามีเศษฟันกรามซี่หนึ่งวางอยู่ พร้อมกับกลิ่นเน่าของเนื้อสด ที่ไม่ควรมีในที่ที่ไม่มีสัตว์ และเหนือศีรษะพวกเขาบนต้นไม้สูง มีรอยมือเล็กๆจำนวนมากเต็มไปหมด ราวกับเด็กจำนวนหนึ่งปีนขึ้นไป มองดูพิธีกรรมบางอย่างเมื่อคืน น้ำหวานเริ่มตัวสั่น เธอพูดว่าระหว่างเดิน เธอได้ยินเสียงเจพูดในหัวซ้ำๆว่า ฉันไม่ควรมาที่นี่ ฉันขอโทษ ไทม์ในขณะนั้น เหมือนมีบางอย่างกระซิบอยู่ในหู หนึ่งแลกหนึ่ง และจะมีอีก ในคืนนั้น ท่ามกลางหมอกหนาทึบ พวกเขาเห็นแสงจากตะเกียงน้ำมัน ที่ไม่มีใครจุดอยู่ในศาลา และในช่วงกลางดึก เสียงฝีเท้าขนาดเล็กจำนวนมาก เดินวนรอบเต็นท์ พร้อมเสียงหัวเราะของเด็กๆ แต่ดูเหมือนว่า จะไม่ใช่เด็กที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากเจหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไทม์น้ำหวานและอากงอ เริ่มรู้แล้วว่า พวกเขาไม่ได้แค่เดินทางมาสำรวจตำนาน หากแต่กำลังก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง กลางวันในภูซางเหนือไม่มีแสงอาทิตย์ มีแต่ความเย็นชื้นและกลิ่นดินเปียก ที่เหมือนมีกลิ่นเลือดเจือจางอยู่ลึกๆ ขณะที่พวกเขาเดินกลับไปยังวัดร้าง น้ำหวานสะดุดเข้ากับเศษไม้กระดานที่ผุกร่อน เมื่อเปิดออก กลับพบทางลงใต้พื้นวัด ช่องทางนั้นคือบันไดไม้เก่า ที่ถูกฝังมานาน กลิ่นอับโชยออกมาจากความมืดเบื้องล่าง เหมือนมีสิ่งมีชีวิตกำลังรออยู่ อากงพยายามห้ามไม่ให้ลง แต่ไทม์ตัดสินใจว่า ความจริงที่เขาตามหามาทั้งชีวิตอาจรออยู่ข้างล่าง พวกเขาสามคนส่องไฟฉายลงไปทีละขั้น เสียงไม้ลั่นเอียดอาทุกย่างก้าว บันไดพาไปสู่โถงใต้ดิน ที่กว้างอย่างไม่น่าเชื่อ ผนังหินสกัดหยาบมีลวดลายโบราณ คล้ายอักษรขอมผสมสัญลักษณ์แปลกประหลาด ที่ไม่เคยพบในตำราวิชาการใด และที่กึ่งกลางห้องใต้ดิน มีหลุมกลมลึกลงไปในดิน มีเชือกขึงเป็นวงเหมือนเคยใช้กั้นอะไรบางอย่างไว้ รอบขอบหลุม ประดับด้วยหัวกะโหลกเด็กเล็กเก่าแก่ เรียงรายเป็นวง บางกะโหลกยังมีเศษผิวหนังแห้งเกาะอยู่ เหนือหลุมมีแท่นหินใหญ่ตั้งอยู่ และในแท่นหินนั้นมีรอยเว้า คล้ายที่เคยประดิษฐานเขี้ยวบางอย่างไว้ ทามยกกล้องขึ้นบันทึกภาพ แต่กล้องกลับดับไปเฉยๆ ทั้งที่เพิ่งชาร์จแบตมาเต็ม น้ำหวานหันมามองหน้าเขา ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เธอพูดช้าๆว่า ฉันเห็นเงาเด็กยืนอยู่ในหลุม แล้วเธอก็ยิ้มให้ฉัน ทันใดนั้น ผนังโถงใต้ดินก็ส่งเสียงคลืดคลาดเบาๆ เหมือนมีอะไรขยับอยู่ด้านใน ฝุ่นผงร่วงจากเพดาน กลิ่นกำมะถันและเนื้อเน่า อบอวลขึ้นจากหลุม ทามค้นเอกสารเก่าในกระเป๋า แล้วเปรียบเทียบกับลายสลักรอบโถง ในที่สุดเขาก็เข้าใจ เขี้ยวหมูตัน มันไม่ใช่วัตถุศักดิ์สำหรับบูชา แต่มันเป็นฝาปิดผนึกบางอย่าง ที่เคยถูกกักไว้ใต้หมู่บ้าน ตามตำนานที่อากงเล่าเสริม ในอดีตบรรพบุรุษของภูซางเหนือ เคยอัญเชิญสิ่งหนึ่งจากโลกวิญญาณมาเพื่อขอพลัง ในการเอาชนะโรคระบาดและภัยธรรมชาติ สิ่งนั้นมาในร่างเด็กผู้หญิง ผู้ไม่พูดไม่หลับและไม่ตาย มันกินวิญญาณของเด็กคนอื่นเป็นอาหาร และทุกปีจะมีการคัดเลือกเพื่อให้หมู่บ้านรอด และเมื่อวันหนึ่ง เขี้ยวหมูตันหลุดจากแท่นหิน มันก็หลุดออกมาด้วย จู่ๆไฟฉายก็ดับลง เหลือเพียงความมืดสนิทกับเสียงหายใจ ที่ไม่ใช่ของพวกเขาเอง บางอย่างเลื้อยผ่านหลังพวกเขา พร้อมเสียงหัวเราะของเด็กหญิง ที่ห่างไปแค่ไม่กี่ก้าว ใต้ดินของวัดร้างสั่นไหว เหมือนมีแรงสั่นสะเทือนจากใต้พิภพ เสียงโครงกระดูกกระทบกันแว่วผ่านความมืด เสียงกรีดร้องของเด็กผู้หญิง ดังสะท้อนจากหลุมกลางห้อง มันทั้งแหลมทั้งโหยหวนและทั้งยินดี น้ำหวานเริ่มชักกระตุกหายใจไม่ทัน เธอบอกว่า เธอกำลังเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ในภาพหลอน เธอเห็นเด็กถูกพ่อแม่พาเข้าวัดทีละคน พวกเขาถูกสวมผ้าขาว ถูกจุดธูปกราบไหว้ แล้วหายเข้าไปในศาลา ไม่มีใครกลับออกมา มันให้พรเราแลกกับลูกเรา เสียงหนึ่งกระซิบอยู่ในหัวเธอ ทามยืนอยู่ตรงแท่นหินที่เคยวางเขี้ยวหมูตัน มันยังเปล่าอยู่ แต่รอบๆพื้นดินเริ่มมีรอยร้าวเป็นรูปวงกลม ส่องแสงแดงเรื่อออกมา ราวกับลาวาใต้เปลือกโลกกำลังผุดขึ้นมา แล้วมันก็ตื่น เสียงโซ่ขาด เสียงของเนื้อเลื้อยไปกับพื้น กลิ่นอับของดินผสมกับเลือดสดฉุนขึ้นฉับพลัน จากหลุมกลางห้องเธอค่อยๆคลานขึ้นมา เด็กผู้หญิงร่างเล็กผิวซีดเผือด ในตาดำสนิทไร้แวว มือทั้งสองยาวเกินตัว และมีรอยฟันคล้ายหมูป่า ผุดออกจากเหงือกทั้งสองข้าง เขี้ยวหมูตัน ไม่ได้เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเธอที่ถูกดึงออกมาเพื่อผนึก เสียงกระซิบแทรกเข้ามาในหัวของทั้งสามคนในทันที ใครถอดเขี้ยว ต้องเป็นผู้สืบทอดการดูแลข้า แลกด้วยเนื้อเลือด หรือดวงวิญญาณคนที่รักที่สุด อากงล้มลงคุกเข่าร้องไห้ เขาสารภาพว่า ในอดีตเขาเคยเป็นหนึ่งในเด็กที่รอด จากพิธีเมื่อหลายสิบปีก่อน ข้าหนี ข้ารอด แต่คนอื่นไม่รอด เขี้ยวที่พวกเองหามา มันเป็นของที่ต้องอยู่ในนรก ไม่ใช่โลกมนุษย์ สิ่งที่คลานขึ้นจากหลุมไม่ได้อยู่เฉย มันเริ่มเดิน ไม่สิ มันลอยไปทางน้ำหวาน ใบหน้ามันยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกว้างถึงใบหู ตาไม่กระพริบ และพูดด้วยเสียงของเจ เรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย ไทม์เริ่มสั่น เขารู้ว่าทางเดียวที่จะหยุดทุกอย่าง คือการคืนเขี้ยวให้กับเจ้าของ แต่เขี้ยวหมูตันอยู่ในเป้ของเขา และมันก็ร้อนจนแทบไหม้ เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังรอบห้อง เหมือนมีวิญญาณหลายสิบตนวงเวียนไปมา บันไดทางขึ้นปิดลงเอง เสียงโซ่ล็อกดังแกรกอย่างชัดเจน ตอนนี้ พวกเขาถูกขังอยู่กับเธอแล้ว ใต้ห้องพิธีกรรมเก่าแก่ ที่กำแพงหินเริ่มแตกร้าว มือเล็กๆจำนวนมาก ทะลักออกมาจากผนัง พร้อมเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ และเสียงขอความช่วยเหลือ ที่เหมือนดังขึ้นพร้อมกันจากหลายร้อยวิญญาณ ไทม์ยืนอยู่กลางห้อง ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือข้างหนึ่งกำแน่นบนเขี้ยวหมูตัน ที่ร้อนจัดจนเนื้อหนังแสบร้อน เหมือนถูกหลอมละลาย เด็กหญิงผู้นั้น ยืนอยู่ตรงหน้าทั้งเขาและน้ำหวาน เธอไม่ขยับไม่พูด แค่ยิ้ม ยิ้มกว้างอย่างไม่เป็นธรรมชาติ สองตาดำสนิทสะท้อนภาพพวกเขา ยืนอยู่ในห้องนี้ เหมือนกระจกที่ไม่มีเงาตัวเอง เลือดหรือเขี้ยว เจ้าต้องเลือก เสียงหนึ่งกระซิบในหัวไทม์ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงของบางสิ่ง ที่ใหญ่กว่าเธอ เสียงที่เหมือนเก่ากว่าภูเขาและลึกกว่าป่า อากงทรุดตัวลงกับพื้นพึมพำบทสวด แต่ไม่มีคำใดหลุดออกจากปากอีก เขารู้ดีว่าตัวเอง คือหนึ่งในผู้ที่เคยส่งต่อเขี้ยวให้หลุด เลือดของเขากำลังไหลจากเบ้าตาอย่างช้าๆ ราวกับบางสิ่งภายใน พยายามดึงวิญญาณเขาออกไปจากร่าง ไทม์หันมองน้ำหวาน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่มั่นคง เธอพูดเสียงสั่น อย่าให้เขี้ยวนี้เป็นของใครอีก อย่าให้วงจรนี้ดำเนินต่อไป เสียงกระซิบในหัวไทม์พูดอีกครั้ง ถ้าเจ้าฝังเขี้ยวกลับเข้าที่ เจ้าจะอยู่ที่นี่ แทนพวกมัน ถ้าเจ้าทำลายมัน พวกข้าจะไป แต่เจ้าจะไม่มีวันได้กลับ ในห้วงเสี้ยววินาทีนั้น เขากระโจนไปที่หลุมกลางห้อง ถือเขี้ยวหมูตันแน่น กำลังจะปักกลับเข้ารอยเดิมบนแท่นหิน แต่ทันใดนั้นเขาก็หยุด เขี้ยวหมูตันไม่ใช่ของต้องผนึก แต่มันคือกุญแจปลดปล่อย สิ่งที่เขากำลังจะทำ คือเปิดผนึกให้เธอออกไป ไม่ใช่กักไว้ เขาถึงกับทรุดลงหัวเราะอย่างสิ้นหวัง ทุกอย่างที่เขาเชื่อมาตลอดว่า เป็นการช่วย แท้จริงแล้วคือการกลายเป็นเหยื่อ ในพิธีบูชาเสียเอง น้ำหวานตะโกนบอกเขา ทิ้งมัน แต่เสียงกระซิบในหัวตะโกนกลับ เจ้าจะไม่มีใครเหลือถ้าไม่มีเรา ทามปักเขี้ยวลงบนพื้นดิน ไม่ใช่แท่นหิน ทันใดนั้น แสงแดงสว่างจ้าเต็มห้อง เงาของเด็กหญิงหายไป เศษผนังเริ่มพังทลาย เสียงร้องของวิญญาณจำนวนมหาศาล ตะโกนขึ้นพร้อมกัน ก่อนจะดับเงียบ ห้องใต้ดินทรุดตัวลงช้าๆ และสักพักก็เงียบลง น้ำหวานลืมตาตื่นขึ้นบนทางดินที่เธอไม่คุ้น ข้างๆคือวัดร้างที่ไม่มีทางลงใต้ดิน ไม่มีร่องรอยใดๆว่ามีใครเคยอยู่ ไม่มีศพไม่มีเลือดไม่มีอากง และไม่มีไทม์ในมือเธอมีเพียงกล้องวิดีโอของไทม์เมื่อเธอเปิดมัน พบว่าภาพสุดท้าย คือไทม์ยิ้มให้กล้องพูดว่า ถ้าเธอดูคลิปนี้แปลว่า เราชนะ แต่ก็แปลว่าฉันไม่ได้กลับไปกับเธอ ช่วยกันเล่าเรื่องนี้ต่อไป เพื่อไม่ให้มีใครมาที่นี่อีก และถ้าคุณเห็นเขี้ยวหมูตัน อย่าแตะมันไม่ว่าอะไรก็ตาม หลายเดือนต่อมา นักจิตแพทย์หญิงคนหนึ่ง เปิดแฟ้มคดีลึกลับเกี่ยวกับการหายตัวของคณะสำรวจในภาคเหนือ แฟ้มนี้ปิดไว้เพราะไม่มีหลักฐานไม่มีศพไม่มีพยานที่ชัดเจน แต่ในซองเอกสารมีโปสการ์ดขาวดำแผ่นหนึ่ง เป็นภาพของเขี้ยวหมูตัน เหมือนกับภาพที่ไทม์เคยได้รับ ใต้ภาพมีลายมือเขียนไว้ว่า มันยังอยู่ และมันรออยู่ และทันใดนั้น เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง ก็แว่วขึ้นจากมุมห้อง นักจิตแพทย์หันขวับไปมอง แต่ที่มุมห้องนั้น ก็ไม่เห็น ใคร ฝากทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในเรื่องถัดไป ขอบคุณครับ